ชายหนุ่มผู้เผชิญวิญญาณร้ายในโรงแรมเก่า ณ ใจกลางเมืองเก่าแก่บนถนนสายเปลี่ยวชายหนุ่มนามว่า ทิน ตัดสินใจเข้าพักในโรงแรมโบราณแห่งหนึ่ง ด้วยความที่โรงแรมหรูหราในย่านนั้นเต็มไปหมด เขาจึงมองหาที่พักราคาประหยัด ประกอบกับรูปลักษณ์ภายนอกอันคลาสสิกของโรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ ดึงดูดความสนใจของเขา ทันทีที่ทินก้าวเข้าสู่ล็อบบี้บรรยากาศอึดอัดยาอีก็โถมเข้าใส่เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ปกคลุมไปด้วยฝุ่น เงาดำทึบปกคลุมโคมระย้าคริสตัล เสียงนาฬิกาโบราณดังก้องกังวาน ท่ามกลางความเงียบสงัดพนักงานต้อนรับที่ดูซีดเซียวมอบกุญแจห้องให้เขาด้วยรอยยิ้มแห้งแล้ง ทินเดินขึ้นบันไดไม้สกรีป้าไปยังห้องพักของเขาบรรยากาศบนชั้นยิ่งวังเวงกว่าชั้นล่าง เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนก้องไปมาตามทางเดิน ราวกับมีใครบางคนแอบฟังอยู่ทันทีที่เขาเปิดประตูห้องกลิ่นอับชื้นโชยออกมาเต็มไปด้วยฝุ่นหนาและกลิ่นเหม็นอับ เขาพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเท แต่หน้าต่างก็ติดตายขณะที่เขากำลังสำรวจห้องทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองก็ดังก้องไปทั่วห้อง เสียงนั้นแหลมสูงเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานทินล้มลงนั่งบนพื้นด้วยความหวาดกลัว เหงื่อเย็นไหลอาบใบหน้า เสียงกรีดร้องนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ทินลุกขึ้นยืนด้วยความกล้าเขาตัดสินใจตามหาที่มาของเสียงนั้น เสียงนั้นนำพาเขาไปยังห้องพักด้านตรงข้าม ประตูห้องเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ทินค่อยๆย่องเข้าไปภายในห้องมืดมิดเตียงนอนเก่าแก่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ผ้าห่มขาดรุ่งริ่งปกคลุมร่างอะไรบางอย่างไว้ ทินค่อยๆดึงผ้าห่มออกร่างไร้ชีวิตของหญิงสาวปรากฏต่อสายตา ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาเบิกกว้างรอยยิ้มแปลกประหลาดประดับบนริมฝีปาก ทินผงถอยหลังด้วยความตกใจหญิงสาวนั้นลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆเส้นผมยาวสีดำขลับของเธอคลุมใบหน้า ร่างกายของเธอดูโปร่งแสงทินกรีดร้องด้วยความสยดสยอง วิญญาณร้ายนั้นลอยเข้าหาเขาเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกดังก้องไปทั่วห้อง ทินพยายามวิ่งหนีแต่ประตูห้องก็ปิดตายเขาถูกขังอยู่ในห้องนั้นกับวิญญาณร้าย ทินพยายามรวบรวมความกล้าเขาคว้าแจกันบนโต๊ะและขว้างใส่ผีร้าย แจกันแตกกระจายแต่ผีร้ายกลับไม่มีรอยแผลใดๆมันลอยเข้าหาเขาเร็วขึ้นเสียงหัวเราะของมันดังก้องกังวาน ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็สาดส่องเข้ามาในห้อง ทินลืมตาขึ้นมองเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ชายชราถือไม้เท้าเรืองแสงในมือ เจ้าหนุ่มรีบหนีไปซะ ชายชราตะโกน ทินลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากห้องชายชราใช้ไม้เท้าเรืองแสงไล่ตามวิญญาณร้าย เสียงต่อสู้ดังก้องไปทั่วโรงแรม ท้ายที่สุดแสงสว่างก็กลืนกินความมืดมิดวิญญาณร้ายอันน่ากลัวหายไปสิ้น ทินวิ่งลงจากบันไดมุ่งหน้าไปยังประตูทางออกเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันหวนกลับมาที่โรงแรมเก่าแก่แห่งนี้ จนถึงทุกวันนี้ทินยังคงหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิด